W A N C en el beat.
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ก็ นี่นะคะเราก็จะมาดูเว็บตูนกันนะจ๊ะ เรื่องอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือนางเอกสวยมาก นางเอกเท่มาก นางเอกผมสีม่วงนะคะ ชื่อเมเดียนะ นี่เดี๋ยวเรากดเว็บตูน อุ้ยกดผิดกดผิด นี่นะคะต้องกดอันนี้ โอเค กดเข้าไปแล้วนะคะ รอมันโหลดสักนิดหนึ่ง สักแป๊บสิ สักแป๊บ สักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เฮ้ย ขึ้นมาประจำเลยอ่ะ กดออกนะจ๊ะ เอ้ย อันนี้กดผิดเรื่อง กดผิดเรื่อง ออกออกออกก่อน นี่นะคะ ผมสีม่วง แนวแฟนตาซีนะคะ อันนี้หน้าจอมันจะพลิกหน่อย อันนี้เราจำไม่ได้นะว่าเราดูถึง อี พี เท่าไหร่ คือตอนนั้นดูในโทรศัพท์พ่อ แล้วคือพอออกมาจากที่ดูอะ แล้วก็แบบน้ำใช่ปะ แล้วก็ลืมเลย ว่าดูถึง อี พี ไหน แล้วก็คือไม่ได้ดู อี พี ด้วยนะ คือแบบกดกดกดไปงั้นแหละ อ่านเอาเองนะจ๊ะ คือตอนแรกดูในโทรศัพท์พ่อ แล้วก็มาดูในโทรศัพท์แม่ โอเคปะ อันนี้ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ไม่รู้จำไม่ได้ รู้สึกแบบ เอ้ยกำลังดูอยู่ เฮ้ย มันใช่ตอนนี้ปะวะ ตอนนั้นคือกำลังคิดนะคะ รอสักครู่ โอเคค่ะ นี่หาเจอแล้วนะ อี พี สิบสอง นะคะ อ่านกันเองนะจ๊ะทุกคน นางรอง นี่นะคะ นางรองผมสีเหลืองๆ ชื่อไซคีนะคะ ไม่รู้นางรองหรือเปล่า แต่รู้ๆที่รู้ๆคือ ฉันคิดว่านางรองอะ และนี่ก็คือนางเอกของเรานะคะ เมเดีย ถ้าใครอ่านไม่ทันก็สามารถกดหยุดได้นะคะ ก็คือจริงๆอ่ะดูในเว็บตูนก็ได้ แต่ว่าแบบเอ้ย บางคนอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่า เฮ้ย เว็บตูน มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ คือแบบบางคนอ่ะลืมไปแล้วว่าเฮ้ยมีเรื่องไหนบ้างอะไรอย่างนี้ ก็คือบางคนอ่ะติดเรียนหรือว่าไม่ก็ติดซีรีส์จนลืมเว็บตูนไปเลย มันเราเนี่ยแหละ ก็ไปดูในเว็บตูนได้นะจ๊ะ ดูเรื่องอะไรก็ได้ แต่ว่าเรื่องเนี้ยรู้สึกเหมือนอยู่ในอันดับที่สิบสาม อุ้ยน้องแมว เฮ้ย ทำไมตอนฉันอ่านมันไม่ มันไม่เห็นน้องแมวอ่ะ อันนี้คืออัดหน้าจอแล้วก็คือค่อยมา ค่อยมาอัดเสียงนะ อุ๊ยแกเขามีการถอดเสื้อกันให้ด้วย <gasps> Oh my gosh อายเขินจังเลยถ้าเป็นฉันนะตอนนั้นนะ <gasps> ถึงเป็นเพื่อนก็เถอะนี่เป็นเพื่อนกันมาประมาณสิบสองปีนะคะ จำไม่ได้อะ <laughs> แต่สิบสองแหละ อีพวกนี้ก็คือแบบแม่งเป็นพวกขี้นินทา คือมันแบบเฮ้ย เรากับฟ้ากับ ดินเลยอะ คือไซคีอะ มันมันแบบชอบในบุคลิกนางเอกมั้ง อืมแต่ว่านางเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอไงเพราะว่านางถูกเลี้ยงมาอย่างดีไม่ได้ถูกเลี้ยงมาแบบ ให้แบบเป็นนักฆ่าอะไรเงี้ย เหนื่อย พูดมากเกิน ดูในเว็บตูนก็ได้นะแต่ดูคลิปเราก่อนดีกว่านะคะแล้วก็ <laughs> แล้วก้อยวะ แล้วค่อยไปดูในเว็บตูนนะคะคือไซคีเป็นคนดีนะเสียดายอ่ะนางมีความอ่อนแอนิดนึงคืออีนี่ก็เป็นคนชอบนางเอกผมสีม่วง อะไรที่มันเป็นสีม่วงอีนี่ชอบ แล้วก็ชอบ ชอบในบุคลิกความเป็นเท่ๆแบบ ความแบบฆ่าคนเก่งอะความซาดิสด้วย แล้วความแบบไม่ปราณีใครแบบเย็นชายิ่ง อะไรเงี้ย ก็คือความคือฉากเนี้ยไม่รู้ใครมาตบไซคีนะแต่ที่รู้ๆคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวร้ายอะ ตัวร้ายก็คือจะเป็นคนที่อยู่กับไซคีนะคะที่ปัจจุบันเนี้ยไซคีที่อยู่ในร่างของเมเดียค่ะ <laughs> ทำไมต้องมีความดัดจริต ที่ไซคีเนี่ยตอนแรกอยู่ร่างนางเหมือนเดิมเลยแต่ว่าด้วยความที่เมเดียเนี่ยอยากได้สมบัติของอีผู้ชายบ้านนั่นนะคะนางก็เลยอยากจะแย่งชิงตำแหน่งเพราะปกติไอ้ตอนแรกอะมันเป็นตำแหน่งของนางอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่รู้ทำอีท่าไหนอีผู้อีตัวร้ายอะมันไปหลง หลงหลงหลงเสน่ห์ของไซคีนะคะมันก็เลยเอาไซคีนะคะ แล้วก็ การเล็กก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ออะไรไม่รู้ค่ะ แกฉันรู้สึกมีความชอบในบุคลิกของเมเดียมาก ถ้าเสียงมันดังหรือมีแบบลมจากปากเรา <laughs> เข้าไมค์นะคะก็ขออภัยด้วยค่ะ มันแบบ ก็มันใช้ อะไรวะ <laughs> มันใช้อะไรวะ เขาเรียกว่า ใช้เอ่อ หูฟังนะคะในการพูดแล้วเราก็จ่อแบบจ่อแบบจ่อเลยอะแบบอยู่ใกล้แบบ อันนี้คือไมค์ใช่ไหมเราก็แบบ อะไรเงี้ย มีความรำคาญฉัน พวกแกต้องรำคาญฉัน ฉันเชื่อ ถ้าฉันไม่เชื่อก็บ้าแล้วพวกแกต้องรำคาญฉันแน่นอน โอเคค่ะ พูดคนเดียวนะ ขอย้ำว่าตอนนี้คือพูดคนเดียวค่ะ โทโคเนี่ยมันมันปากอะ่ะ ก็เลยแบบพูดแบบลืมตัวไปเลย โอเค มาปิดคลิปกันค่ะ ก็คือเดี๋ยวน่าจะมี อี พี ต่อแหละมั้ง ถ้าไม่มี อี พี ต่อก็คือไม่ได้ทำจ้ะเคปะ แกคือ Final Fantasy อะคือฉันอยากดูมากของตาเอกนะจ๊ะ คือแกฉันอยากดูมาก แต่ไม่รู้ตาแกลงหรือเปล่า ตาเอกลงเถอะนะขอร้องเถอะ ไม่ก็ลงพรุ่งนี้ก็ได้แต่ลงพรุ่งนี้คือต้องรีบลงเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย